ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวนะครับในส่วนของตัวแบรนด์ Boldr แล้วก็เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจก่อนนะครับผมก็คือมีชื่อรุ่นนะครับว่า ตัว Voyager นะครับผมก็คือเป็นเคสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใครๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับก็จะอยู่ในตัวที่เป็นวัสดุ brass มาก่อนนะครับผมก่อนหน้านี้แล้วก็ชื่อรุ่นย่อยก็คือ Mediterranean นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัว pouch นะครับเหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้ก็ของทาง Boldr มามาเป็น pouch ที่สามารถใส่ในการพกพาไปไหนต่อไหนได้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับผมเวลาไปต่างประเทศต่างจังหวัดพวกนี้นะครับผมก็สามารถพกใส่ตัว pouch ที่แถมมาให้กับทางตัวนาฬิกาได้เลยนะครับผมอ่ะ ทีนี้มาดูส่วนของตัวนาฬิกานะครับอย่างที่บอกครับรุ่นรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า Voyager นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่าออกมาได้มาใหม่ได้สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็มาในสไตล์นาฬิกาดำน้ำนะครับผมเป็นนาฬิกาในการเป็น diver นะครับก็จะมาพร้อมตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลนี่นะครับผมเคสตรงนี้เนี่ยก็คือพัฒนามาจาก Voyager รุ่นแรกๆที่เป็นวัสดุ brass หรือว่าทองเหลืองนะครับผมถ้าใครไปค้นดูเนี่ยน่าจะเกือบมีเกือบเกือบอ่า หกเจ็ด ปีได้แล้วนะครับผมก็คือเป็น Voyager รุ่นแรกเลยจะทำมาเป็นวัสดุ brass นะครับแต่เราตอนนี้เป็นมาเป็นตัวเรือนที่เป็น stainless steel นะครับผม สามหนึ่งหก แอล ขนาด สี่สิบ มิลนะครับผมเป็นไซส์ สี่สิบ มิลที่ใส่แล้วสวยมากๆก็คือมันจะดูไม่ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูใหญ่มากนะครับผมนี่ครับเป็นไซส์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมนะให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับตัวเรือนไม่ได้หนามากนะครับกลางๆแต่ก็ไม่ได้บางครับ ก็มีความ แข็งแรงทนทานนะครับผมนิดนึงนะครับผมสำหรับตัวเรือนตัวนี้นะครับนี่ครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับกลไกระบบ automatic จากทาง Seiko รหัสก็คือ เอ็น เอส สามแปด นะครับผมความถี่เครื่องก็จะเหมือนกับตระกูล สี่ อาร์ ทั้งหลายก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับผมแล้วก็มาพร้อมหน้าปัดสีสวยอย่างนี้นะครับผมสีสังเกตดีๆนะครับสีจะเป็นสีดำ gradient นะครับสีตรงกลางของโซนหน้าปัดเนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาอ่อนๆนะครับผมแล้วก็ไล่มาเป็นสีเข้มที่ขอบตัวของตัวหน้าปัดนะครับผมทำให้ทำออกมาแล้วมันค่อนข้างที่จะดูมีอะไรมากขึ้นมากกว่าใน ในการหน้าปัดดำทั่วไปนะครับผมแล้วก็สีไล่มาทำมาค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ เซตเข็มเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับผมซึ่งไม่จะแตกต่างกับในตัวโมเดลอื่นๆแน่นอนนะครับผมจะเป็นเซตเข็มที่เป็นลูกศรแบบนี้นะครับผมถ้าใครสังเกต ตัวเซตเข็มอันนี้นะครับจะอยู่ในตัว limited ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวก็คือตัว โปเกมอนนะครับผมที่เป็นคอลเลคชันพิเศษของทาง Boldr กับทาง Nintendo ญี่ปุ่นนะครับผมก็จะเป็นเซตเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นสีเงินแล้วก็เข็มวินาทีปลายเข็มจะเป็นสีส้มนะครับก็ทำให้เวลาดู เวลาเข็มวินาทีเนี่ยจะโดดออกมานะครับผมแล้วก็ดูเข็มวินาทีได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมก็เป็นสีที่ใช้สำหรับ การดำน้ำสีส้มเนี่ยเวลามองใต้น้ำเนี่ยจะเป็นสีที่มองเห็นได้ชัดมากที่สุดนะครับผมก็ในการ diver หลายแบรนด์ก็จะนิยมใช้สีส้ม ไม่ว่าจะเป็นเข็มวินาที เข็มนาที เข็มชั่วโมง หรือไม่ก็ขอบ bezel นะครับผมหรือแม้แต่หน้าปัดด้วยซ้ำนะครับ อ่าอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมก็คือตัวกระจกนะครับที่เราสังเกตเห็นอันนี้มันจะเป็นกระจกโดม sapphire เป็น box shape นะครับผมมันจะยกขึ้นมาแล้วโค้งมนข้างบนนะครับมันให้ทรงที่สวยงามมากๆนะครับผมตัวเรือนแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกแบบนี้มันจะคล้ายกับตัวอย่างเช่น Blancpain Fifty Fathoms ก็จะเป็นทรงยอดนิยมในช่วงยุคประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผมนี่ครับ ปัจจุบันนี้ตัว Blancpain Fifty Fathoms ก็ยังคงสไตล์ในการดำน้ำคล้ายๆหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็เป็นทรงที่ใส่แล้วเรียบหรูดูดีนะครับ ส่วนของพรายน้ำนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้ให้พรายน้ำตัวนี้เนี่ยได้ของดีมาเลย ซึ่งเป็นพรายน้ำของ Swiss Super Luminova นะครับสว่างแน่นอนในที่มืดนะครับผมก็จะมีทั้งส่วนของหน้าปัด ส่วนของเซตเข็มแล้วก็ส่วนของ bezel เนี่ยเป็นสองสีด้วยนะครับถ้าดูในคลิปตอนนี้อยู่จะเห็นเลยนะครับว่าพรายน้ำเนี่ยมันจะเป็นสเกลระหว่างตรง สิบสองนาฬิกามาถึง ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยจะเป็นสีหนึ่งแล้วก็ที่เหลือจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับก็เป็นลูกเล่นที่ทำมาค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดดีนะครับ ในส่วนของตัวเรือนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะครับจะเป็นตัวเรือนที่เป็นขัดด้านเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ตามสันนาฬิกาครับจะทำเป็นขัดเงาเอาไว้ทำให้เวลาใส่แล้วมันจะดูค่อนข้างที่จะมีมิติมากขึ้นนะครับผมมีความวิบวับเล่นกับแสงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ bezel หมุนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คลิกนะครับขอบเป็นขอบฟิล์มสีดำนะครับซึ่งขอบฟิล์มสมัยใหม่ๆมาก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับอย่างของ Boldr เนี่ยใช้ขอบฟิล์มมาหลายรุ่น ผมยังไม่เคยเจอลูกค้า Boldr เนี่ยที่จะต้องมาเปลี่ยนขอบฟิล์มเลยนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีหลังๆมาค่อนข้างที่จะทนนะครับ นี่ครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบ คลิกครับก็ตัว bezel หมุนได้นุ่มดีนุ่มมือดีนะครับผมแล้วก็ตัวสายจะเป็นสาย stainless steel นะครับติดมาให้เลยนะครับผมตรงรุ่นนะครับก็จะเข้ากับ End-Link ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นสายที่ถอดด้วยการ Quick Release นะครับผมเราเห็นกระเดื่องตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะบีบเพื่อที่จะถอดขั้วสายได้เลยนะครับผมส่วนของฝาหลังอ่านี่อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับผมก็จะเป็นลาย paint ที่เป็นลายเรือนะครับผมเนื่องจากรุ่นนี้เป็นรุ่นในการดำน้ำนะครับก็จะมีรูปคล้ายๆกับท้ายเรือท้ายเรือนะแล้วก็มีสายเส้นน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็เราจะมองเห็นตัวเครื่องข้างในที่เป็นเครื่อง automatic จากทาง Seiko เอ็น เอส สามสิบแปด ที่ทำงานอยู่นะครับเราจะเห็นจักรสีทองๆเนี่ยทำงานอยู่ก็คือเห็นว่าเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ แบบนี้ครับฝาหลังไม่ขันเกลียวนะแล้วก็กระจกฝาหลังเนี่ยไม่ใช่กระจกธรรมดาด้วยเป็นกระจก sapphire นะครับกันรอยได้ด้วยนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับผมที่จะได้ฝาหลังโชว์เครื่องด้วยอ่าเดี๋ยวดูให้ดูการทำงานของเครื่องนะครับเหมือนกับเครื่อง automatic ทั่วไปนะครับหมุน อ่าเป็นแบบหมุนเกลียวนะครับ ตัวเม็ดมะยมนะครับ มีตัวโลโก้ทางแบรนด์อยู่นะครับ แล้วก็ step แรกหมุนขึ้นได้นะครับ เป็นการขึ้นลานมือได้ ดึงออกมานอกสุดนะวันรุ่นนี้ไม่มีวันที่นะครับ ก็สามารถที่จะให้เข็มวินาทีได้ เข็มวินาทีหยุดเดิน เวลาที่เราตั้งเวลานะครับผมนี่ครับหมุนอย่างนี้ อย่างที่บอกครับเซตเข็มรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็หน้าปัด marker เนี่ยมันดูไม่ค่อยอ่าเขาเรียกไม่เยอะจนเกินไปทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมแนะนำมากนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้เองด้วยตัวหนึ่งด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่ามันดูใส่แล้วมันเข้าข้อมาก เดี๋ยวผมถ้าไปดูข้อมือผม หกจุดเจ็ด นิ้วนะ ไซส์ สี่สิบ มิลเป็น สี่สิบ มิลที่ใส่แล้วดูไม่ได้เล็กเกินไป แล้วก็ขนาดของขอบ bezel ขนาดของหน้าปัดมันดูพอดีมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ผมชอบในส่วนของตัวกระจก sapphire ที่มันมาเป็นแบบโดมแบบ box shape อย่างนี้นะครับ มันใส่แล้วมันดูวินเทจสวยมากขึ้นนะครับผม แล้วโดยเฉพาะหน้าปัดนะครับ อย่างที่บอกครับหน้าปัดมันเป็นสี gradient สีดำเข้มไล่มาเทาตรงกลางเนี่ยมันยิ่งทำให้สวยมากขึ้นนะครับผม ส่วนของตัวโลโก้แบรนด์ต่างๆ รายละเอียดต่างๆนะครับ ชื่อรุ่น Voyager Automatic สองร้อย เอ็ม ก็คือการกันน้ำนะครับ สองร้อย เมตร ลงว่ายน้ำดำน้ำสกูบ้าผิวอ่าผิวน้ำได้นะครับผม นี่ ระดับ สองร้อย เมตรครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับอ่าบานพับเดี๋ยวให้ดูก่อนบานพับเป็นเหมือนกันกับรุ่นก่อนๆหน้านะครับ ลายยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นลายเส้นเหมือนกับพื้นดินที่แตกนะครับผมก็จะเป็น signature ของบานพับรุ่นนี้ไม่ใช่ defect แต่อย่างใดนะครับ มีตัวชื่อแบรนด์อยู่ มีฟิล์มกันมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวล็อกเป็นแบบสองชั้น แต่ใช้ตัวหนีบเอาอย่างนี้นี่นะครับผม นี่ครับ ทนทานดีนะครับผมแล้วก็ตัวบานพับจะเป็นแบบเหล็กมีความหนาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมแล้วตัวนี้เป็นบานพับแบบไม่ได้เจาะรูมานี่นะครับผมจะมีเหล็กอยู่ข้างใน แต่ว่าความหนาทำมาดีนะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่ จะไม่ได้แบบบางเฉียบบาดมือได้นะครับ อันนี้มีความหนาอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวบานพับตรงนี้จะปรับละเอียดได้สามตำแหน่งนะครับ ผมก็สามารถปรับเข้าได้อีกสองถ้าในตำแหน่งที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวขาสายขนาด ยี่สิบ มิลนะครับ ผมก็สามารถที่จะหาสาย หนังสายผ้านาโต้ผมว่าสายหนังใส่แล้วก็จะสวยเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าให้ความวินเทจตัว marker มันมันมาวินเทจอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะ Voyager เนี่ยราคาเปิดมาราคาป้าย หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทที่ร้านขายอยู่ประมาณสัก หมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นราคาที่กำลังสวยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนคุณภาพตัวเรือนทำมาดี ผมว่าโอเคเลย ไม่มีความเบาโหวงแน่นอนนะครับ น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกครับ ได้ส่วนของฝาหลังโชว์เครื่องด้วย แล้วก็ได้ส่วนของกระจกโดม sapphire ด้วยนะครับผมก็เป็นสเปคที่น่าสนใจของรุ่นนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Boldr Voyager นะครับผมเป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลย ใครที่หานาฬิกาที่ดีไซน์อ่ะสมมติเป็นนาฬิกา microbrand แต่ไม่ต้องการดีไซน์ที่มันแบบออกแนวแบบ Rolex มากเกินไปโอเมก้ามากเกินไป Panerai มากเกินไปนะครับผมก็ตัวนี้ผมว่าค่อนค่อนข้างที่จะว่าดีไซน์มันค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนิดนึงนะครับผมแล้วก็เซตเข็มต่างๆมา ผมว่าค่อนข้างที่จะทำมาได้ลงตัวเลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Voyager ตัวนี้ครับ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without.